หลังจากเปิดตัวบ้าน สิบสี่ ไปแล้ว เสียงตอบรับดีมาก หลาย ๆ ท่านชอบบ้าน สิบสี่ เป็นอย่างมาก วันนี้แก้วมีข้อมูลอัปเดตใหม่ มานำเสนอกันต่อนะครับ มีหลายหัวข้อให้ได้รับชมกัน จะมีอะไรบ้าง ตามแก้ว ไปชมกันเลย ความท้าทายเริ่มต้น ความท้าทายเริ่มต้น เป็นหนทางใหม่ที่จะช่วยให้ผู้เล่นบ้าน สอง และบ้าน หก อัปเกรดบ้านได้ไวขึ้น ความท้าทายนี้คล้ายกับ ซีซั่นชาเลนจ์ ความท้าทายนี้จะปลดล็อกในแต่ละเลเวลบ้าน เมื่อทำความท้าทายสำเร็จ ความท้าทายใหม่จะมาให้เราทำเพิ่มเติม เส้นทางรางวัลเริ่มต้น มีของรางวัลให้ผู้เล่นได้รับในแถบรางวัลเริ่มต้น มีทั้งทรัพยากร ไอเทมเวทมนต์ รูน และตำรา ของรางวัลในแถบรางวัลเริ่มต้น มีให้ทำแต้มสูงสุด ห้าพัน แต้ม หลังจากที่ผู้เล่นอัปเกรดบ้านเป็นบ้านเลเวลเจ็ด รางวัลที่ยังไม่ได้รับจะถูกรับอัตโนมัติ เครื่องมือรับคนเข้าแคน ทีมงานได้ปรับปรุงเพื่อช่วยเพิ่มประสบการณ์ของผู้เล่นให้ดีขึ้น ในการใช้ระบบค้นหาผู้เล่นอันใหม่ ผู้เล่นสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเปิดรับคำเชิญเข้าแคนแบบไหน มีตัวเลือกดังนี้ หนึ่ง รับคำเชิญและคำแนะนำ สอง รับคำเชิญอย่างเดียว สาม ไม่รับคำเชิญ ต่อไปนี้สามารถตั้งภาษาแชทสำหรับแคนได้แล้วนะครับ ก็จะบอกครับว่าแคนนี้คุยภาษาอะไรนะครับ อย่างเช่น เราคุยภาษาไทย เราก็ตั้งภาษาไทยนะครับ ผู้เล่นที่มาจากประเทศอื่นนะครับ จะได้เข้าใจว่าแคนนี้นะครับคุยภาษาอะไร และเขาจะตัดสินใจนะครับว่าจะรับเข้าร่วมแคนหรือไม่ ลดราคาอัปเกรด ในอัปเดตนี้ทีมงานได้นำเสนอรายการการลดเวลาการอัปเกรดและราคาการอัปเกรดลง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เล่นอัปเกรดหมู่บ้านได้ไวขึ้น รายละเอียดตามนี้ครับ เวลาฝึกทหารลดลง ตัวน้ำแข็งลดลงจาก หก นาที เหลือ ห้า นาที แม่มดลดลงจาก หก นาที เหลือ สี่ นาที ซุปเปอร์แม่มดลดลงจาก ยี่สิบ นาที เหลือ สิบสาม นาที สามสิบสาม วินาที ลดราคากำแพง กำแพงเลเวลสิบสอง ลดลงจาก สาม ล้าน เหลือ สอง ล้าน กำแพงเลเวลสิบสาม ลดลงจาก ห้า ล้าน เหลือ สี่ ล้าน ลดราคาค่าอัปเกรดของบ้านต่ำถึงบ้านกลาง ทีมงานได้เปลี่ยนแปลงค่าอัปเกรดมากมายจากบ้าน สอง ถึงบ้าน สิบเอ็ด เพื่อช่วยให้ผู้เล่นอัปเกรดได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ด้วยส่วนลดสูงสุดที่ใช้จากบ้าน เจ็ด ถึงบ้าน สิบ เวลาอัปเกรดสำหรับบ้าน สอง ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาอัปเกรดทหารในห้องทดลองในบ้านแรกๆ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ค่าอัปเกรดคิงและควีนเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบ ลดลง บ้าน สิบสาม ราคาและเวลาอัปเกรดส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือข้อมูลการลดราคาค่าอัปเกรดไม่รวมกำแพงนะครับ นี่คือข้อมูลการลดเวลาช่างก่อสร้างและเวลาอัปเกรดในห้องทดลองครับ การลดราคาและเวลาสำหรับผู้เล่นใหม่ เวลากดหาบ้าน ราคาการกดหาบ้านต่อไป ลดลงสำหรับบ้านเลเวลหนึ่งถึงบ้านเลเวลแปด ค่าฝึก Barbarian ลดลง ค่าฝึกพลธนูลดลง ค่าฝึกยักษ์ลดลง ค่าอัปเกรด Barbarian และธนูลดลงสำหรับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสอง ความสำเร็จใหม่ ความสำเร็จใหม่ หนึ่ง ไม่ง่ายอย่างที่คิด ทำลายศาลากลางติดอาวุธในการรบผู้เล่นหลายคนตามที่กำหนด สอง นักแบ่งปันเครื่องยิง บริจาคเครื่องจักรถล่มเมืองตามที่กำหนด สาม กองทัพระดับซูเปอร์ บูธาซูเปอร์ตามที่กำหนด เกมเพลย์ การ boost ผู้กล้าหรือสิ่งก่อสร้างจะไม่ถูกยกเลิกอีกต่อไปเมื่อกดอัปเกรด การ boost จะทำงานอยู่เบื้องหลัง โหมดฝึกทักษะจะเปิดให้เล่นเท่ากับเลเวลบ้านของเรา การอัปเกรดในห้องทดลองจะทำงานต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะอัปเกรดห้องทดลองอยู่ก็ตาม และผู้เล่นสามารถใช้เพชรหรือตำราเพื่ออัปเกรดให้เสร็จทันทีได้ แต่ทหารและน้ำยาเลเวลใหม่จะไม่สามารถอัปเกรดได้จนกว่าจะอัปเกรดห้องทดลองเสร็จ ย้ายต้นไม้ก้อนหินไปไว้ด้านริมของแผนที่สำหรับผู้เล่นใหม่ เพื่อที่จะให้ตรงกลางครับสามารถที่จะจัดบ้านได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพิ่มของรางวัลสำหรับด่านกอบบิน สิบเก้า ด่านแรก การเปลี่ยนแปลง ยู ไอ ตอนนี้ความสำเร็จจะจัดเรียงได้ดีขึ้น ไม่เหมือนตอนที่เพิ่มเข้ามาในเกมครั้งแรก มีหน้าต่างยืนยันเวลากดปุ่มฝึกให้เสร็จทันที มีไอคอนสำหรับพลังโจมตีต่อวินาทีของน้ำยาพิษเลเวลตัน เพื่อแยกความแตกต่างจากพลังโจมตีปกติ สามารถเข้าไปในห้องทดลองได้แล้วนะครับ เวลาอัปเกรด มี popover บอกชื่อของสิ่งของใหม่ที่สร้างได้เมื่อกดอัปเกรดบ้านทั้งเมืองกลางวันและเมืองกลางคืน สาม ดี Asset skin เริ่มต้นของ King ได้รับการขัดเรียงเงาเล็กน้อย โดยการเพิ่มรูปสามเหลี่ยมมากขึ้น ส่งผลให้ skin ดูสูงส่งเหมาะสมกับการเป็นราชา และตอนนี้ผิวของ King สามารถเพิ่มเฉดสีใหม่ได้เต็มที่ ทีมงานวางแผนจะทำแบบนี้กับผู้กล้าทุกตัว และจะนำเทคโนโลยีใหม่นี้ไปใช้กับ skin อื่นๆ ในอนาคต ส่วน skin เก่าๆ ยังไม่มีแผนที่จะกลับไปทำครับ การเปลี่ยนแปลง Season Challenge เวลารับทรัพยากร ถ้าผู้เล่นยังมีความจุเหลืออยู่บางส่วน ระบบจะเติมทรัพยากรให้เต็ม แล้วมาเพชรด้วย เพชรสูงสุดคือ ห้า เม็ด สมมุติว่าแก้วรับทองคำมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก้วจะได้รับเพชร หนึ่ง เม็ดครับ เมื่อ Season Challenge จบลง ของรางวัลใดที่ผู้เล่นยังไม่ได้รับ ระบบจะรับให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าของรางวัลเต็ม ระบบจะแปลงให้เป็นเพชรทันทีครับ ถ้าหากผู้เล่นท่านใด บ้านใกล้ตัน และไม่สามารถที่จะทำภารกิจให้สำเร็จได้ ถ้าทำถึงที่สุดแล้ว ภารกิจนั้นจะสำเร็จทันที มีความท้าทายใหม่ในแคนเกมและ Season Challenge สำหรับการใช้น้ำยาล่องหน ความท้าทายใน Season Challenge ที่เกี่ยวข้องกับการชนะด้วยทหารหรือน้ำยานะครับ จะปรับเป็นใช้ทหารหรือน้ำยาเพียงแค่หนึ่งหน่วยต่อความท้าทาย